Merry Christmas ค่ะ Happy New Year ค่ะ ค่ะสุขสันต์วันคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะคะ ค่ะ ก็ ก็ขอให้ชินซองมีความสุขมากๆในวันคริสต์มาสนี้แล้วก็ปีใหม่นี้แล้วก็ขอให้เอ่อแฟนคลับชินซองทุกคน very happy มีความสุขมากๆนะคะ ในวันปีใหม่ค่ะ Happy New Year ค่ะ แล้วก็วันนี้มีของมาให้ชินซองแล้วก็น้องๆชินซองนะคะค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ บ๊ายบาย
Happy New Year นะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้ชินซองมีความสุขมากๆ
อยู่ด้วยกันตลอดไป
แล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดไปค่ะ รักชินซองทุกคนนะคะ
ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการช่วยงาน Twelve Plus ที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะ แล้วก็ช่วยโปรโมทสินค้าพี่เยอะๆ พี่จะได้จ้างบ่อยๆ แล้วก็ขอให้ชินซองมีความสุข แล้วก็อยู่คู่กับมีแฟนคลับเยอะๆ แล้วก็อยู่คู่กับแฟนคลับและ เอ เจ ไปนานๆ อ่ะสำหรับปีหน้าใช่ไหมคะ ปี สองพันสิบสาม ก็ขอให้ชินซองทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงใช่ไหม
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ มีงานเข้ามาเยอะๆ แล้วก็ขอให้ เอ่อมีแฟนคลับเยอะๆ คอยติดตาม คอยให้ความสนับสนุนตลอดไปและตลอดปีเลยค่ะ
แล้วก็ขอให้น่ารักน่ารักอย่างนี้ตลอดไปค่ะ Happy New Year
Merry Christmas Happy New Year to ชินซองนะคะ ก็ขอให้ชินซองและมิลลี่อยู่ด้วยกันนานๆตลอดไปรักกันตลอดไป แล้วก็มีความสุขในวันปีใหม่ สองพันสิบสาม ค่ะ 네, 안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน ขอให้ชินซองนะคะ มีความสุขมากๆค่ะในปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้ชินใจสมปรารถนา สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนเลยนะคะ ก็หน้าที่การงานก็ดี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 ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ Merry Merry Christmas and Happy New Year ขอให้ชินซองมีความมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้นานๆนะคะ พอแล้ว
Happy New Year ค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ก็ ก็ปีใหม่แล้วก็ถ้าอะไรไม่ดีเก่าๆก็ลืมมันไปแค่นั้นแหละค่ะ สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีปีใหม่ ปีนี้ก็ขอให้ชินซองทุกคนมีความสุข ก็สุขภาพแข็งแรงรวยๆมีงานเข้ามาตลอด แล้วก็ขอให้
โลกนี้ไม่แตก <laughs> เย้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Merry Christmas and Happy New Year นะคะสำหรับชาวชินซองแล้วก็ชินซอง Family นะ ขอให้เดี๋ยวชินซองก่อน ชินซองมีความสุขมากๆ งานเยอะๆ แล้วก็มีเงินคับคั่งแจกแฟนคลับเยอะๆ อะไรอย่างนี้สำหรับชินซอง Family นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความปรารถนา ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ Happy New Year ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ชินซอง Family มีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year ค่ะ Merry Christmas ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ทุกคนเลย แล้วก็ชินซอง Family ทุกคนรักกันนานๆนะคะ อยู่ด้วยกันตลอดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ชินซองทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีชินซอง Family ทุกคนด้วยค่ะ ก็ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองหล่อๆสวยๆกันทุกคนเลย แล้วก็ เอ่ออย่าลืมรักเอเจมากๆ รักชินซองมากๆนะคะ รักพี่พี่ชินซองนะคะ
พี่นายพี่พี่ชินซองทุกคนนะคะ ขอให้พี่มีความสุขในวันปีใหม่มากๆนะคะ แล้วก็ ขอให้ พี่ จงประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิต ในทุกๆเรื่องเลยนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ แล้วก็ สำหนูอยากจะขอบคุณสำหรับความทรงจำดีๆ ที่พี่มีให้ตั้งแต่ปีแรกที่เราเจอกันจนถึง ปีที่ผ่านมานี้เลยนะคะ แล้วหนูก็หวังว่า ปีหน้าแล้วก็ปีต่อๆไป เราคงเป็นเราก็เราก็ยังคงเป็นชินซอง Family อย่างนี้ไปอีกเรื่อยๆนะคะ หนูอยากให้เรามีการแบบนี้ไปอีกหลายๆ ปีนานๆเลยนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นแบบนี้ เป็นชินซองเป็นชินซอง Family แบบนี้ไปเรื่อยๆ ไปจนถึง ไปจนถึงเราแก่เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับสิ่งดีๆที่มอบให้ Happy New Year นะคะ บ๊ายบาย
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็อยู่กับชินซองไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้มาอวยพรปีใหม่ให้ แล้วก็ Merry Christmas ด้วย ยังไงก็ขอให้มีความสุข เออตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงาน เป็นคนดีของสังคม แล้วก็เป็นคนดีของชินซองด้วยนะครับ Happy New Year
Happy New Year ครับทุกคนสำหรับปีใหม่นี้นะครับพี่อาร์มก็ขอให้แฟนคลับทุกคนนะฮะมีความสุขมากๆนะฮะร่ำรวยเงินทองครับผม แล้วก็สำหรับใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะฮะหรือว่าทำอะไรที่ยังไม่ประสบความสำเร็จในปีนี้พี่อาร์มก็ขอให้รีบทำให้เสร็จภายในปีนี้นะฮะปีหน้าจะได้เริ่มต้นใหม่กัน Happy New Year ครับมีความสุขมากๆครับทุกคนบ๊ายบาย
ก็ พูดยังไงดีอะ อืมก็ขออวยพรให้ทุกคนนะฮะมีความสุขกับวันปีใหม่ใน ปีนี้ไม่ใช่ดิปีนี้ปีหน้าเออขอให้มีความสุขตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้ายของปีเลยใครที่แบบเรียนกำลังสอบเข้ามหาลัยก็ขอให้สอบให้ติดใครที่หวังอะไรก็ขอแบบ ให้ได้ตามที่ตัวเองปรารถนานะครับขอให้มีความสุขมากๆครับก็ พูดอะไรต่ออีกดีอะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เออคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระรัตนตรัยนั่นนี่นู่นเออขอให้คุ้มครองหลายๆคนขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุต่างๆนานาเนาะ เออวันนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะอืมขออวยพรให้ตัวเองบ้างแล้วกันก็ขอให้ตัวเองมีความสุขอืม หลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วกันนะขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ Happy New Year นะครับทุกคนขอให้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมใครที่เรียนหนังสืออยู่ก็ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะครับ ใครที่ทำงานแล้วก็ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมาเยอะๆนะครับผม บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ ก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็อยู่กับ SHINZONG Family ไปตลอด และขอให้มีพวกเราอย่างนี้ ทุกๆงานต่อไป แล้วก็เต้นให้คนอื่นแฟนคลับหน้าใหม่ๆที่ได้เพิ่งมา ที่ไม่ได้เห็นพวกเราได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง Happy New Year นะครับ ขอให้มีความสุขมากเรียนเก่งๆร่างกายแข็งแรงครับ บ๊ายบาย
안녕하세요. 저는 신송. สวัสดีครับปีใหม่นะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆที่สิ่งใดสมปรารถนาทุกๆอย่างเลยนะครับ แล้วก็ happy happy เงินทองไหลมาเรียมาเต็มกระเป๋า เรียนเก่งๆด้วยครับ มีความสุขมากครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่นะครับ เอ่อยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ ยังไงปีใหม่นี้ขอให้เรื่องร้ายๆเรื่องที่ไม่ดี หายไปในพริบตาเหมือนแบบมีเวทมนต์เลยนะครับ ก็ยังไง ชินซองก็จะพยายามทำทุกอย่างทำ ฝึกซ้อมให้เต็มที่นะครับ แล้วก็จะได้เจอกัน อ่า แต่ยังไงก็ นะ วันนี้วันปีใหม่ก็เลยพามาเที่ยวดูแสงสีข้างหลัง เห็นไหมครับ ยอดมากเลย ยังไงก็ ขอให้มีความสุขกับปีใหม่เงินทองไหลมาเทมา แล้วก็ เอ่อแล้วเจอกันครับ รักชินซองน้อยๆแต่รักนานๆ
ปีเก่ากำลังจะผ่านไปแล้ว ปีใหม่กำลังจะเข้ามาก็ขอให้ทุกคน เอ่อมีความสุขมากๆ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม แล้วก็ อยู่กับชินซองไปนานๆครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้ก็วันคริสต์มาสนะครับ ก็ขอให้น้องๆอ่า เอส แซด Family ทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ